สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดกล่องของสะสม วันนี้จะพามาดูนี่ครับ Panasonic RQ SX 55V มันคือ ซาวด์อะเบาท์ นะครับ ซาวด์อะเบาท์ นี่ เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่รู้จักแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คงจะบ่งบอกถึงอายุกันได้นะสำหรับคนที่ทันใช้ ซาวด์อะเบาท์ นี่นะครับ เป็นของ Panasonic นะครับ ซาวด์อะเบาท์ เครื่องนี้ รุ่น RQ SX 55V นะ Stereo Radio Cassette Player Mitsushita Electric Industrial Company Limited Osaka Japan Made in Japan เครื่องนี้ทำในญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ดูด้านหน้ากล่องนิดนึงนะครับ มาดูข้างในกล่องกันนะครับ ปึ้ง เครื่องนี้นี่อายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาค่อยดูกันนะ ดูที่ตัวเครื่องนะครับ สภาพยังดีอยู่เลยนะฮะ สีเงินนะฮะ ซาวด์อะเบาท์ นี่ที่มีชื่อเสียงจริงๆก็คือของ Sony นะฮะ Sony Walkman นั่นเองนะฮะ เขาเริ่มผลิตในปีค.ศ. 1979 นะครับ เป็นรุ่น TPS L2 นะฮะ ของ Sony นะฮะ อันนี้เรากลับมาดูเครื่องนี้กันดีกว่านะฮะ Panasonic สีเงิน ยังอยู่ในสภาพดีทีเดียวนะครับ เป็นระบบ Dolby Stereo นะครับ มี LCD Remote Control แล้วก็มีวิทยุ AM FM นะครับ สภาพยังดีมากเลยนะครับ ด้านข้างนิดนึงนะครับ ซาวด์อะเบาท์นี่ ถ้า เด็กรุ่นใหม่ ก็จะไม่รู้จักนะครับ แต่มัน กลับมา เป็นที่สนใจอีกครั้งนึงครับจากภาพยนตร์เรื่อง The Guardian of the Galaxy นะ ที่พระเอกของเรื่องนะฟังซาวด์อะเบาท์ มันก็ทำให้ คนรุ่นใหม่ๆกลับมาให้ความสนใจมันอีกครั้งนึงนะครับ ก็ในตลาดมือสองก็ยัง สามารถหาซื้อได้อยู่นะครับ ปัจจุบันน่าจะไม่มีการผลิตแล้วนะ เพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ด้วย ความนิยมนะว่ามัน เครื่องมันก็ค่อนข้าง ใหญ่นะครับนี่นะมีเทปอยู่ด้านในด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่เปิดนะครับเปิดดูก่อนนะฮะ ข้างในปึ้ง มีคาสเซ็ตเทปด้วยนะนี่นะฮะ ใช้เล่นกับซาวด์อะเบาท์นี่นะคาสเซ็ตเทป เด็กรุ่นหลังๆก็ น่าจะไม่คุ้นแล้วนะครับ แต่อย่างที่ เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะฮะว่า ภาพยนตร์ฮอลลีวูด The Guardian of the Galaxy นะฮะ พระเอกของเรื่องเขาฟังซาวด์อะเบาท์ ก็ทำให้ เป็นกระแสกลับมา ให้คนกลับมาสนใจซาวด์อะเบาท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่เทปเข้าไปด้านนี้นะครับลักษณะการใส่เทป ก็เป็นของสะสมที่ หลายๆคนน่าจะยังมีอยู่นะฮะ สำหรับเครื่องนี้นี่สภาพยัง ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ลองใช้จริงๆจังๆนะครับเก็บไว้นานแล้วนะครับ RQSX 55V นะ Panasonic ราคาก็จะ ย่อมเยาวกว่ายี่ห้อ Sony นะครับ Sony เขาเป็นเจ้าอยู่แล้ว Walkman นะเราเอา Walkman ของ Sony เขา นี่ ค่อยๆดูไปนะครับ นี่ตรงนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะฮะ อะไรบ้างนี่นะฮะ มี ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลของเขานะแกะดูนะ ก็ เสียบเข้าไปด้านนี้นะ ก็จะสามารถใช้รีโมท จาก ใช้จากรีโมทตรงนี้ได้นะฮะ มันจะเป็น LED จอ LED นี่นะครับจอ LCD โทษทีนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ต่อไปนะครับ ในกล่องอ๋อนี่ฮะ ยังมี คู่มือนะฮะโหสภาพนี่นะ ตามอายุครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของเก่านะฮะ นี่นะฮะ ผุพังไปตามอายุ เปื่อยแล้วนะครับ ขออนุญาตพับเก็บเดี๋ยวจะขาดนะครับ มาดู เขาให้อะไรมาบ้าง หูฟังนะครับหูฟัง หูฟัง ใช่นะฮะ หูฟังนะฮะนอกจากจะได้รีโมทนี่นะฮะรีโมทคอนโทรลแบบ ใช้สายเสียบนะครับบนจอ LCD ตรงนี้นะฮะ ก็จะขึ้น นี่ เดินหน้าถอยหลัง ปรับเสียง ช่องรีโมทกับ ช่องเสียบหูฟังเป็นช่องเดียวกันนะครับนี่ เพราะนั้น เวลาใช้ เนื่องจากมันนานแล้วครับก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนี่นะฮะ ผ่านไป นี่ อุปกรณ์อีก2อย่างที่ใช้มานี่นะฮะ เป็น อุปกรณ์ที่ให้มานะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิป จบคลิปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยาวแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับซาวด์อะเบาท์ Panasonic เครื่องนี้